ครับก็ต้อง เรียนว่าวันนี้ศาลได้ให้ความยุติธรรมนะครับแล้วก็ ต้องถือว่าในฐานะผู้ร้องนะครับเราพอใจนะครับคำวินิจฉัยในวันนี้นะครับโดยเฉพาะ ประเด็นแรกนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์รับคำร้องหรือไม่และผู้ร้องมีสิทธิ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญตามมาตรา 68 และมาตรา 69 หรือไม่เนี่ยอันนี้ชัดมากนะครับนั่นหมายความว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญใครก็ตามจะไปแก้รัฐธรรมนูญด้วยการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เปลี่ยนไปจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ถ้าพบเห็นการกระทำเราและท่านสามารถยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ปกป้องได้
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองเลยครับนะครับเป็นมาตรการปกป้องทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาใช้อำนาจสสสวที่มีเสียงข้างมากแล้วไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มการปกครอง ทำไม่ได้ครับทำเรามาร้องศาลนะครับ
ไม่ต้องร้องผ่านอัยการใช่ไหมคะ
ก็ทำได้2ช่องทางช่องทางที่1คือร้องผ่านอัยการสูงสุดช่องทางที่2ถ้าอัยการสูงสุดเขาไม่ทำหรือว่าได้ไปทำแล้ว เราก็มาร้องต่อศาล
ยื่นต่อศาลได้เลย
ยื่นต่อศาลได้เลยเพราะว่าถ้าถือว่าอัยการมีหน้าที่ต้องวินิจฉัยถ้าอัยการไม่วินิจฉัยไปละเลยซะ เราก็มาร้องต่อศาลได้นะครับเพื่อให้เกิดการ ทันการนะครับอันนี้ประเด็นที่1ที่ผมคิดว่าอยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ ดีใจร่วมกันนะครับประเด็นที่2ที่ค้างคากันมาตลอดก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แก้ไขมาบอกว่าแก้ไขมาตรา291มาตราเดียวแล้วไปล้มรัฐธรรมนูญ50เนี่ยอันนี้ชัดเจนครับว่าศาลระบุว่า ขณะนี้เนี่ย ค้างอยู่ที่จะโหวตวาระ3เนี่ยก็ต้องถือว่าทำไม่ได้ นะครับถ้าจะล้มรัฐธรรมนูญที่มาจากมติของมหาชนในการลงประชามติ ก็ต้องกลับไปถามประชามตินั่นหมายความว่า รัฐบาลหรือใครก็ตามที่จะเสนอทำประชามติต้องบอกว่า จะมีอะไรไปให้ประชาชนในการโหวตล้มรัฐธรรมนูญฉบับเก่าที่มีอยู่นะครับซึ่งก็ต้องใช้พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการลงประชามตินะครับประชาชนอาจจะลงมติเห็นด้วยว่าให้ล้มรัฐธรรมนูญนั่นก็ต้องถึงไปตั้งสสรมาร่างรัฐธรรมนูญประชาชนลงมติว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีแล้วก็ไม่ต้องตั้งสสรมาร่างอันนี้เป็นช่องทางหนึ่ง ช่องทางที่สองท่านก็บอกว่าอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นของสมาชิกรัฐสภาคือสสสว ซึ่งมีอยู่แล้วเดิมเพราะฉะนั้นถ้าจะเสนอแก้ก็ให้แก้เป็นรายมาตรา เพราะฉะนั้นที่จะไปหลบๆซ่อนๆแล้วบอกว่ามีคณะบุคคลไปยกร่างอะไรมาใหม่เนี่ยไม่ได้
ในวาระที่ผ่านโมฆะไหมคะ
ก็ต้องถือว่า
1กับ 2
วาระที่1กับ2เนี่ยเราจะไปวาระ3ตอนนี้ต้องหยุดลงนะครับทำไม่ได้
แปลว่าโมฆะใช่ไหม
ครับใช่ครับท่านจะเสนอแก้อยากจะแก้มาตรา309เพื่อช่วยเหลือใครบางคนก็ต้องเสนอต้องถือว่า เปิดให้เราดู <laughs> นะครับ ครับหมกเม็ดไม่ได้แล้วเราก็ พี่น้องประชาชนก็จะเห็นเขาจะต้องเสนอร่างสสสวก็จะเห็นว่าเอ๊ะ คุณจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรานี้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของใครประโยชน์ของแผ่นดินหรือไม่ คำอธิบายเหล่านี้เนี่ยเขาต้องอธิบายแล้วก็ถ้าโหวตแล้วฝืนต่อความเห็นของประชาชนโดยส่วนรวมเนี่ย มันก็ไปไหนไม่ค่อยได้ไกลหรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนถือว่า สองประเด็นที่ ผู้ร้องนะครับกับพวกเราดีใจนะครับแล้วก็คิดว่า สำเร็จตามที่ต้องการทุกประการ ส่วนประเด็นเรื่อง ถือว่าเป็นการล้มการปกครอง หรือไม่และศาลท่านบอกว่ายังไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงพอที่จะชี้ได้ว่าเป็นการล้มการปกครอง ก็ต้องเรียนครับว่าผู้ร้องเนี่ยได้ยื่นเอกสารหลักฐานที่เราฝ่ายเราก็ต้องถือว่า แน่นหนาพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับศาลท่านอาจจะมองว่ายังไม่พอ นะครับที่จะไปเอาผิด เพราะไอ้การลงเอาผิดเขาเนี่ยศาลก็ไม่ลง แล้วก็ยังไม่พบความเชื่อมโยงพอเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อะไรนะครับ ได้ก็คือว่าในอนาคตเนี่ยใครที่คิดจะล้มการปกครอง แล้วมีพฤติกรรมเหล่านี้อีกเนี่ย พวกเราได้ส่งให้ศาลไปแล้ว ใครไปทำมาอีกเรามีคลิปวิดีโอมีอะไรอีกเรามาส่งศาลเพิ่มอีกครับ เขาก็ทำอะไรไม่ง่ายนะครับ ก็ต้องเรียนว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการที่ต้องเรียนว่า ทั้งผู้ร้องนะครับ แล้วก็ได้คุยกันแล้ว พวกเราพอใจก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนและขอบคุณพี่น้องประชาชน ทั้งทุกส่วนเลยนะครับ ทั้งที่มาจาก กองทัพธรรมทั้งที่มาจากพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็จากทั่วประเทศที่มาให้กำลังใจวันนี้ที่ศาลเนี่ยนะครับว่า อย่างน้อยสุด ศาลได้ให้ความยุติธรรม กระบวนการ ของการแก้ขณะนี้ที่ผิดฝาผิดตัวผิดขั้นตอนเนี่ยทำไม่ได้นะครับ เราสามารถร่วมกันปกป้องรัฐธรรมนูญที่ เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้นะครับแล้วก็ส่วนการจะทำอะไรผิดฝาผิดตัวในวันหน้า เราก็ต้องค่อยช่วยกันตามนะครับ แล้วเรามีศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่ง เราสามารถใช้มาตรา 68 และมาตรา 69 ได้ สมบูรณ์ครับในอนาคตครับนะครับ
ค่ะขอถามนิดนึงค่ะกับเรื่องของที่พลตรีจำลองท่านได้ยื่นไปเมื่อวานแล้วก็ศาลได้ยกคำร้องนี่อธิบายให้หน่อย
ขอบคุณครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ พอศาลท่านวินิจฉัยว่ายังไม่พบการล้มล้างเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต่อเนื่องไปถึงฉบับผู้ร้องกลุ่มที่6นะครับ ก็น่าจะอาจจะต้องร้องยกตามกันไปนะครับอะไรก็คิดว่าก็คงมองในแง่รัฐศาสตร์นะครับว่าเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง อันนั้นก็เป็นมุมหนึ่งแต่ว่าในทางกฎหมาย ท่านก็ต้องเคารพท่านวินิจฉัยแล้วว่ายังไม่พบ การล้มล้างการปกครอง ผู้ร้องมีความห่วงใยนั่นหมายความว่าศาลเองก็รับทราบความห่วงใยของผู้ร้องทั้ง6กลุ่ม
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า สิ่งที่เราส่งไปทุกอย่างศาลรับไว้ นะครับ
เพียงแต่ว่าการกระทำยังไม่สำเร็จ
ก็ยังไม่พบการเชื่อมโยงถึงขนาดเป็นการล้มล้างการปกครอง วันหน้าบุคคลหรือคณะที่ไปทำแบบนี้แล้วชัดเจนว่ามีการล้มการปกครอง เราพบว่าชัดเจนหรือเราสงสัยเราก็มาร้องต่อศาลอีก
ค่ะ ขอสรุปให้กับผู้ที่ท่านที่ยังไม่เข้าใจนี่สรุปแบบที่ให้เขาเข้าใจได้ค่ะสรุปว่าวันนี้
ครับ ก็สรุปว่าวันนี้ ถือว่าที่ทุกคนเหนื่อยมาเนี่ยนะครับ คุ้มค่าครับ แล้วก็อย่า เข้าใจผิด <laughs> นะครับอย่าไปเสียใจความจริงวันนี้ได้นะครับ ได้มากก็คือการ ที่ศาลให้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญกับพี่น้องประชาชนชัดเจนสองศาลมีอำนาจเต็มในการร่วมกับพี่น้องประชาชนวินิจฉัย ข้อที่จะ ไปแก้รัฐธรรมนูญ โดยการเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขกระทำไม่ได้หมายความว่าดูแลเรื่องพระราชอำนาจและหมวดพระมหากษัตริย์ไปด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ค้างอยู่ขณะนี้ที่มีกลุ่มบุคคลทำเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องหยุดลงแล้วไปเปลี่ยนวิธีใหม่ให้ถูกต้องตามที่ศาลท่านได้ ให้คำวินิจฉัยว่ามี2วิธีนะครับ
ค่ะถ้าถามนิดนึงค่ะการที่มีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยมาถือว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไหมคะในการที่ออกมา
อ๋อครับเป็นการใช้สิทธิ์ ในการชุมนุมนะครับ
ค่ะ
ต้องถือว่าสงบสันติปราศจากอาวุธนะครับตามมาตรา 63 นะครับแล้วก็ เป็นความงดงามสวยงามของประชาธิปไตยนะครับเรามาร่วมกัน ความจริงพวกผมเนี่ยมีกำลังใจมากก็เพราะพี่น้องประชาชนมาถ้าไม่มาเนี่ยผมจะเหงา <laughs> นะครับขอบคุณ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 ครับนะครับเข้าใจนะครับอธิบายฝากอธิบายนะครับ
มากเลยค่ะอาจารย์